สวัสดีทุกๆคนค่ะ รอผู้ร่วมรับชม เอฟ ซี จากทุกพื้นที่นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์ กดใจ กดแชร์นะคะ ส่งหัวใจมาให้วาเลนได้นะ ในคลิปบรรยากาศไลฟ์สดๆค่ะ ยามเย็นแบบนี้กับที่นี่นะคะ วาเลนฟอร์ด ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์จะเจอกับวาเลนยามเย็นค่ะ หลังเลิกงานแบบนี้นะคะ พี่พี เอฟ ซี ทำอะไรกันอยู่ไหนพื้นที่ไหนนะคะ เข้ามาดูรีวิวไลฟ์สดๆในคลิปนี้ได้ค่ะ บรรยากาศคือวาเลนนะคะ อยู่ที่โชว์รูมเกษตรนวมินทร์ตรงนี้เป็นฟอร์ดเกษตรนวมินทร์แต่เป็นด้านท้ายโรงแต่งรถค่ะ โรงแต่งรถของเรามีรถแต่งมากมายหลายคัน วาเลนขอต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนจากทุกพื้นที่ทุกจังหวัดเลยนะคะ มาร่วมกันวันนี้เราจะเห็นเลยว่าโอ้โหมีความเป็นรถแบบ everest เอยรถเรนเจอร์เอยนะทุกคนคือคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นอะไร เดี๋ยววาเลนจะพาไปดูเลยนะคะ คือแบบว่าเขาแต่งมาได้แบบใส่ความเป็นแรปเตอร์นี่เอง โอ้โห เห็นไหมแรปเตอร์นะทุกคนนี่คือแรปเตอร์ใส่ roll bar เหล็ก นี่เห็นไหมคะ roll bar เหล็ก Extreme Bull Bar แรปเตอร์แต่งชุดแต่ง roll bar เหล็กนะคะอ่าแล้วก็ everest ด้วยนะคะ ใครที่สนใจ Raptor หรือ everest วันนี้นะคะ เราจะเดินดูเดินคุยกันไปเลยนะคะ กลับกล้องไปส่องดูพร้อมๆกันเลย แล้วก็ใครที่อยากทราบโปรโมชั่นทักแชท inbox ได้เลยค่ะวาเลนพามาชมนะคะกับ everest อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งรถครอบครัวค่ะ everest อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งรถครอบครัวคันนี้นะคะ เป็นรุ่น Sport Pack หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สีนี้ไม่ได้เป็นสีเดิมสีจริงจากโรงงาน เป็นสีที่วาเลนมาเปลี่ยนทีหลังคือเรามา wrap สติกเกอร์ค่ะ wrap สติกเกอร์เปลี่ยนสีรถได้ในหลายเฉดสีตามใจพี่ๆ เอฟ ซี เลยนะคะ ลูกค้าต้องการสีไหนบอกวาเลนได้ คันนี้เป็นสีเทาแลมโบ หรือเรียกว่าสีเทาสว่างนั่นเองค่ะ มีการเปลี่ยนกระจังหน้าด้วยนะคะ เป็นวิกเตอร์เลยเวอร์ชั่นวิกเตอร์ไฟหรี่ที่กระจังหน้าสเกิร์ตชุดแต่งวิกเตอร์ค่ะ มีครอบไฟหน้าสีดำเงาคิ้วล้อวิกเตอร์แล้วก็ล้อยางนะคะล้อยี่สิบยาง เอ ที จัดทรงโดยแบบความสปอร์ตของ everest รุ่น Sport Pack นะคะ รุ่นนี้ก็คือ wrap เปลี่ยนสีรถทั้งคันเลย เป็นเทาสว่างเทาแลมโบค่ะ มีสติกเกอร์คาดที่ประตูข้างนะคะ ก็ได้ความเท่ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะวาเลนพาชมรอบๆคันการรีวิวไปดูกันแบบหน้างานจริงเลยว่าเราแต่งเตรียมส่งมอบ เราเบิกรถใหม่ป้ายแดงจากศูนย์จากโชว์รูมนะคะ เบิกรถใหม่มาเตรียมแต่งส่งมอบติดฟิล์มกรองแสงแล้ว แล้วก็มีด้านท้ายเป็นสเกิร์ตท้ายค่ะทุกคนนี่คือสเกิร์ตท้ายเป็นชุดแต่งวิกเตอร์เลยนะคะ แล้วก็มีครอบไฟท้ายไฟเส้นคาดยาวเป็น แอล อี ดี ค่ะ ไฟเส้นคาดท้าย แอล อี ดี เส้นคาดยาวแบบนี้ดูหรู luxury แล้วก็ดูสปอร์ตด้วยนะคะ คิ้วล้อวิกเตอร์นะคะ มาพร้อมล้อ ยี่สิบ จัดทรงแบบไม่ได้โหลดไม่ได้ยกค่ะ เป็นทรงเดิมค่ะ เป็นทรงที่เรียกว่าช่วงล่างวัดลิงก์ของ everest อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่ง หนึ่งล้าน ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ตอนนี้วเลนมีโปรแต่งให้เลยนะคะ ฉะนั้นพี่ๆ เอ ซี ที่ดูคลิปนี้นะคะ ในคลิปวิดีโอบรรยากาศในไลฟ์สดๆค่ะ สามารถกดถูกใจกดติดตามและแคปรูปแชท inbox นะคะ มีโปรพร้อมแต่งหรือเลือกรับโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดาวน์ ยี่สิบห้า นะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นส่วนลดช่วยเงินดาวน์นะคะ จะเลือกโปรไหนแคม แคมเปญไหน คอลเลกชันไหนบอกวาเลนได้วาเลนจะได้แต่งให้ถูกใจพี่ๆ เรามีบริการไฟแนนซ์ให้ทุกจังหวัด มีบริการแต่งรถส่งมอบรถนะคะ ขึ้นสไลด์ไปส่งให้ถึงที่บ้านเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น wrap สีเทาแลมโบสีเทาสว่างเปลี่ยนล้อแม็กยาง แล้วก็มีความเป็นอ่าเปลี่ยนกระจังหน้าด้วยเนาะต้องบอกเลยว่าชุดแต่งแบบนี้นะคะ เลือกได้คอลเลกชันไหนที่ต้องการความเป็นสปอร์ตหรือความเป็นคอลเลกชันหลากหลายแบบคุยกับวาเลนได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูอีกนะคะ เราเห็น everest Sport Pack เจ็ดที่นั่งแล้ว เราไปดู everest รุ่น Trend กันค่ะ นี่คือ everest Trend หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ everest เป็นรุ่นเริ่มต้นเลยค่ะ รุ่น Trend สองพัน ซีซีดีเซลนะคะ เป็นเกียร์ออโต้หก speed หก เกียร์ค่ะ แล้วก็ไปแซวว่ากาแฟดีกว่าไหม ไม่เอาน้ำหวานไม่ชอบ ไปแซวไว้เลยนะอยู่ตรงนั้น ลองดูซิ ลองแซวดูสิคะ มาค่ะ ใครที่ถูกใจคลิปนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่านี่คือ Everest Trend ค่ะ หนึ่งสามเก้าเจ็ด จัดไฟแนนซ์ตอนนี้นะสำหรับใครที่ยื่นจัดไฟแนนซ์มีราคาพิเศษนะ เวลาจัดไฟแนนซ์ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยวาเลนพูดเลยนะว่าเรามีการเปลี่ยนกระจังหน้าให้แต่งได้แบบดูพรีเมียมดูสปอร์ตขึ้น กระจังหน้ารุ่นนี้นะคะ เป็นคอลเลกชัน Landon King Car ค่ะ กระจังหน้า ฟอร์ด Landon King Car เลย มาที่ความเป็นสเกิร์ตชุดแต่งหน้า Victor ค่ะนี่นะคะ แล้วก็มีคิ้วล้อ Victor ค่ะ ล้อแม็กนะคะ จากเดิม Everest Trend เป็นล้อ สิบแปด นิ้วนะคะวาเลน upsize ให้แต่งให้เป็นล้อ ยี่สิบ ค่ะ ล้อ ยี่สิบ ยาง เอ ที นะคะ นี่คือติดฟิล์มกรองแสงกันความร้อนและใส่เบ้ารองมือจับประตูแล้ว เพราะว่ารุ่น Everest Trend ข้อดีคือมี cruise control ล็อกความเร็วนะคะ เป็นเบาะหนังแล้วก็เป็นกุญแจรีโมท push start นะคะ แล้วก็มีความเป็นกล้องถอยหลังเซ็นเซอร์หลังค่ะนะคะ นี่คือ Everest Trend รุ่นเริ่มต้นที่ถ้ายื่นจัดไฟแนนซ์มีราคาพิเศษให้ด้วยนะคะ สามารถทักแชท inbox เข้า กระจังหน้า Landon King Car สเกิร์ตหน้า Victor นะคะ แล้วก็คิ้วล้อ Victor ล้อ ยี่สิบ ยาง เอ ที ค่ะ ติดฟิล์มแล้วนะคะ นี่เบ้ารองมือจับประตูค่ะ แล้วก็เปลี่ยนจากล้อ สิบแปด ใส่ล้อ ยี่สิบ ให้เลย เดี๋ยวมาดูที่สเกิร์ตท้ายบ้างนะคะ เดี๋ยววาเลนพาชมนะ ทุกท่านที่เข้ามาคุยกับวาเลนในคลิปนี้ในบรรยากาศไลฟ์สดๆ จะเห็นเลยว่า Everest Trend นะเขาได้แพลตฟอร์ม body เดียวกับรุ่นท็อป เจ็ด ที่นั่งเลยค่ะ คือรุ่นท็อปก็กว้างมิติห้องโดยสารแบบเดียวกันนะคะ ต่างกันตรงที่ Everest Trend เขาจะเป็นฝาท้ายประตูแบบ manual manual มือจะเป็นโช้คฝาท้ายแบบ manual คือก็จะช่วยผ่อนแรงอยู่ ใครอยากติดแบบว่าเป็นประตูฝาท้ายไฟฟ้าอัปเกรดทำได้นะคะ แต่งเพิ่มกับวาเลนได้นะคะ เพราะวาเลนนะส่งมอบไปหลายคันแล้ว ก็มีการอัปเกรดเป็นประตูฝาท้ายไฟฟ้ากันเยอะนะคะ กับรุ่น Everest Train ค่ะ สามารถแต่งได้ทำได้ค่ะ คันนี้นะคะเป็นอ่าเรียกว่าโช้คช่วยผ่อนแรงเป็นประตูฝาท้าย manual ค่ะ เราติดอัปเกรดเป็นไฟฟ้าเพิ่มได้นะ สเกิร์ตท้ายเป็นวิกเตอร์เลย คันนี้สีดำค่ะ เป็นรถที่เบิกมาใหม่จากศูนย์จากโชว์รูมทันทีที่ลูกค้าวาเลนจัดไฟแนนซ์ผ่านนะคะ อนุมัติไฟแนนซ์จัดผ่านไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วก็เบิกรถใหม่มาเลยค่ะ มาแต่งตามโปรตามรายละเอียดที่คุยไว้ เราจะมีเรื่องส่วนลดค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องโปรชุดแต่งค่ะ ฉะนั้นพี่ๆ เอฟ ซี เห็นแบบในคลิปนี้แล้วชื่นชอบชุดแต่งสเกิร์ตเนี้ยไม่บังเซ็นเซอร์หลังเลย เรียกว่าสเกิร์ตวิกเตอร์ค่ะ ไม่บังเซ็นเซอร์หลัง แล้วก็มีกล้องถอยหลังค่ะ Everest Trend เจ็ดที่นั่งได้ body เดียวกันกับรุ่นท็อปเลย เปลี่ยนล้อแม็กยางให้เลยลายล้อแม็กวาเลนให้เลือกได้นะคะ พี่ๆ เอฟ ซี สามารถเลือกลายล้อแม็กได้ค่ะ มาที่ ติดฟิล์มกันความร้อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ล้อเป็นล้อยี่สิบ เลย ยาง เอ ที ใส่คิ้วล้อชุดแต่งวิกเตอร์ มาดูที่โมเดลด้านหน้ากันค่ะ คอลเลกชันนี้เป็น everest รุ่นเทรนนะคะ อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งเลย Landon King Car เอฟ โอ อาร์ ดี มีไฟหรี่ที่กระจังหน้า สเกิร์ตชุดแต่งวิกเตอร์ค่ะทุกคน ในคลิปนี้นะคะ เป็นบรรยากาศในไลฟ์สดๆที่เราเบิกรถใหม่มาเตรียมแต่งเตรียมส่งมอบที่วเลนรีวิวอยู่ให้เห็นในคลิป คืออยากให้พี่ๆ เอฟ ซี เห็นบรรยากาศว่าเราแต่งจริงส่งมอบจริงรีวิวจากคันจริงแต่งถูกใจแต่งได้ตรงปกแน่นอน เพราะว่าทีมช่างที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ ทีมงานที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์และและทางช่องของวาเลนที่เราอ่าเรียกว่าไลฟ์สดในออนไลน์นะคะ ในคลิปออนไลน์แบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนพื้นที่ไหนวาเลนจะมีรูปภาพรูปแบบโมเดลให้เลือก มีคอลเลกชันให้เลือกสามารถสั่งจองออนไลน์ตรวจสอบโปรไฟล์วาเลนหน้าช่องของวาเลนฟอร์ดได้นะคะ แล้วก็พอจองออนไลน์มาเราจะมีบริการไฟแนนซ์จัดให้ไปเจ้าหน้าที่อะค่ะ ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลย มีจัดไฟแนนซ์บริการให้ถึงที่บ้านด้วย ใครอยากได้แบบคันนี้ everest Trend แต่งแบบนี้แล้ว แล้วก็อย่ารอช้าทักมาสอบถามโปรกับวาเลนก่อนได้วาเลนแนะนำเบื้องต้นให้ก่อนนะคะ จะได้ข้อมูลจะได้ทำความเข้าใจแล้วก็แนะนำโปรกันคร่าวๆก่อนได้ค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ค่ะ นี่ก็เป็น Everest Sport Pack นะคะ ที่บอกเลยว่าอีกประมาณวันจันทร์หน้า วันนี้วันพฤหัสใช่ไหมคะ อีก สองสาม วัน คันนี้จะเตรียมส่งมอบแล้ว จะเป็นบรรยากาศที่ลูกค้ามารับรถแล้วนะคะ ก็เลยพามาชมเบื้องหลังว่าเวลาแต่งเสร็จอะค่ะ รถก็จะนำย้ายเลื่อนขยับขับมาจอดบริเวณด้านนอกโรงแต่ง เพราะว่าคันนี้นะคะ เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เรียกว่าเหลืออีกแค่เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะคะ กับ Everest Sport Pack หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ใครอยากได้โมเดลไหนรุ่นไหนกับ everest มีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด รุ่นเลยทุกท่านคะ ทุกคนที่เข้ามาชมในรีวิวไลฟ์สดค่ะวเลนมีความตั้งใจนำเสนอกิจกรรมตัวตนกับผลงานการแต่งรถนะ ที่อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เห็นความหลากหลายของโมเดลรถคอลเลกชันรถของ everest ที่ยิ่งแต่งยิ่งหล่อ ยิ่งแต่งยิ่งดูหรู ดูพรีเมียม และดูสปอร์ตค่ะ ซึ่งแต่งได้หลายแนว จัดทรงได้หลายแบบและมีหลายโปรโมชั่นหลายแคมเปญให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่องผู้ร่วมรับชมทางบ้านได้กดติดตามถูกใจร่วมกันรับชมกันแล้วอยากได้โปรไหนแค่ทักหาวาเลนแค่บอกวาเลนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นเวลาเลิกงานแต่วาเลนก็ยังไม่กลับบ้านค่ะก็ยังให้บริการที่มาตรวจตางานดูแลรถให้กับลูกค้านะคะเพราะว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้รับรถที่ส่งมอบไปถึงมือแล้วเนี่ยถูกใจที่สุดแล้วก็ได้รถที่เงาวิบวับสวยงามนะคะเรียกว่าเราก็อยากดูแลนะคะเพราะว่า เอฟ ซี อุตส่าห์แบบ ฝากความไว้วางใจให้วาเลนนะ เอฟ ซี เขามอบความไว้วางใจให้วาเลนแบบนี้ใช่ไหมวาเลนก็ยิ่งอยากที่จะต้องดูแลนะคะในการประสานงานทีมช่างติดตั้ง accessory อุปกรณ์ประสานงานในเรื่องการแจ้งประกันภัยชั้นหนึ่งแจ้งประกันภัยคุ้มครองรถใหม่นะเดี๋ยววันนี้มีข่าวดีไฟแนนซ์อนุมัติผ่านแล้วกับ เอฟ ซี อยุธยานะคะ เอฟ ซี อยุธยาไฟแนนซ์จัดผ่านแล้วเรียบร้อยก็เดี๋ยววาเลนก็ได้เตรียมไปส่งมอบรถอีกแล้วนะเป็นกระบะเรนเจอร์ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามทางช่องออนไลน์ของวาเลนนะติดตามช่องทางออนไลน์กันเห็นวาเลนรีวิวในคลิปในไลฟ์สดแล้วก็สั่งจองมาแล้วก็จัดไฟแนนซ์ผ่านก็ดีใจด้วยเลยนะคะกระบะเรนเจอร์นะคะเป็น เอฟ ซี อยุธยาอยู่เลยวัดใหญ่ชัยมงคลไปนะเป็นอาชีพธุรกิจส่วนตัวค้าขายก็จัดไฟแนนซ์ได้เห็นไหมคะอาชีพค้าขายจัดไฟแนนซ์ผ่านได้ด้วยแล้วก็ผ่านอนุมัติมาแล้วนะคะเดี๋ยววาเลนก็เตรียมเบิกรถแต่งรถต่อส่งมอบกันรัวๆก่อนอื่นเราจะดูคันด้านหลังอีกดีไหมคะพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะอยากรับชมกันไหมสามารถกดหัวใจแดงคนละดวงสองดวงส่งหัวใจแดงกดไลค์กดใจกดแชร์และคอมเมนต์มาได้นะคะภาพบรรยากาศสดๆในไลฟ์นี้วาเลนบอกเลยว่าความสนุกสนานท้าทายประสบการณ์ที่วาเลนเป็นที่ปรึกษาการขายค่ะภูมิใจนำเสนอเตรียมรถใหม่เตรียมแต่งรถเตรียมไปส่งมอบมันเป็นความสุขความอิ่มเอมใจแล้วก็เวลาจุดหมายปลายทาง วันที่ เอฟ ซี รับมอบรถใจฟูเลยเวลา เอฟ ซี นะคะมีรอยยิ้มนะคะเดี๋ยวเราไปดู everest กันอีกสักหนึ่งคันดีไหมคะยามเย็นแบบนี้เนี่ยใครอยากชม everest นะคะกดถูกใจกดติดตามคลิปนี้แล้วก็ส่งหัวใจนะคะมาให้วาเลนเป็นกำลังใจและสามารถทักแชท inbox เพื่อถามโปรโมชั่นได้ด้วยนะคะเราไปดูกันเลยกับ everest รุ่นนี้ค่ะ Sport Pack หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท Sport Pack เป็นรุ่นที่ขายดีรุ่นยอดนิยมในบรรดา everest คันนี้แต่งจัดเต็มมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ เอฟ ซี ปักหมุดรอชมได้เลยว่าจัดเต็มแต่งแบบไหนนะคะกับรถพี่ยุทธนะคะไปดูเลยค่ะคันนี้นะคะเป็นรถ เอฟ ซี พี่ยุทธค่ะ everest เจ็ดที่นั่งสีดำนะคะยังไม่ได้ติดฟิล์มกรองแสงกันความร้อนค่ะแต่ที่วาเลนบอกว่าแต่งจัดเต็มมากๆคือมีการเปลี่ยนจานเบรกนะคะปั๊มเบรกแดงมีการเปลี่ยนล้อแม็กยางและใส่โช้คจัดทรงสเต็ปโหลดค่ะรถของพี่ยุทธคันนี้นะคะได้เลือกระดับความเข้มสีฟิล์มแล้วรอวาเลนประสานงานทีมช่างซัพพลายเออร์ร้านฟิล์มมาติดตั้งฟิล์มกรองแสงกันนะคะก็จะส่งมอบสัปดาห์หน้านะคะในคลิปนี้นะคะต้องบอกเลยว่าคือรุ่นอะไร everest เจ็ดที่นั่งรุ่น Sport Pack รุ่นยอดนิยมค่ะ หนึ่งล้านห้าแสน แปดหมื่นห้าพัน บาทสีดำค่ะ เดี๋ยวเราจะรออัปเดตงานในการติดฟิล์มกันนะคะ เอฟ ซี พี่ยุทธนะคะ ได้เลือกชุดแต่งเป็นของวิกเตอร์นะคะ ทั้งกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้านะคะวิกเตอร์เลยที่มีไฟหรี่ที่กระจังหน้าสีดำเงาคอลเลกชันก็จะมีไฟหรี่ที่กระจังหน้ามีไฟ mini light สามจุดสเกิร์ตหน้าเป็นชุดแต่งวิกเตอร์เลยค่ะทุกคนค่ะ ในคลิปนี้นะคะมีครอบไฟหน้าโชว์ความเป็นไฟ daylight นะคะวเลนบอกได้เลย everest Sport Pack เป็น สองพัน ดีเซล ออโต้ หก speed หก เกียร์ที่ถือว่ามีเทคโนโลยีความปลอดภัยจัดใส่มาเต็มครบเลยในฟังก์ชันเขาคือกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ ค่ะ เตือนกันชนด้านหน้า เตือนกันชนขณะถอย เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลัง เตือนจุดมุมอับ blind spot นะคะ เวลาเปลี่ยนเลนย้ายเลน แล้วก็มีช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และมี cruise control ล็อกความเร็ว แบบรักษาระยะห่างค่ะ เป็น cruise control แบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go ถึงจุดหยุดหยุดนิ่งค่ะ ถึงจุดหยุดนิ่งหมายความว่าถ้าเราตั้งค่าล็อกความเร็วแล้วนะคะ รถคันข้างหน้าหยุดค่ะ everest ของเราก็หยุดตาม รถคันข้างหน้าขับชะลอความเร็ว รถเราก็ชะลอตามเป็น cruise control แบบ Adaptive Stop and Go เลยนี่นะคะ มาดูมิติตัวรถด้านข้างเราใส่คิ้วล้อวิกเตอร์ที่วเลนแต่งให้กับ เอฟ ซี พี่ยุทธนะคะ พี่ยุทธได้สั่งอัปเกรดนะคะ เป็นทรงสุลต่านที่หลายท่านถามมากันเยอะเลยว่าคุณวเลนทรงสุลต่านจัดแต่งให้เลยจากศูนย์จากโชว์รูมได้ไหมวเลนจัดทรงสุลต่านให้ได้เลยค่ะ เราจะมีทีมซัพพลายเออร์มาบริการสไลด์รับรถไปแต่งไปทำคือเปลี่ยนจานเบรกปั๊มเบรกปั๊มเบรกเป็น Brembo Panamera ยี่สิบเอ็ด แซด หก pot สีแดง สีปั๊มเบรกเลือกได้ค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ค่ะ คันนี้เป็นปั๊มเบรกสีแดงเลย แล้วก็เปลี่ยนจานเบรกเพื่อระยะเบรกสั้นลงเบรกมั่นใจเบรกเอาอยู่กับรถใหญ่นะคะ แล้วก็ป้องกันปัญหาเบรกแตกเบรกร้อนด้วย แล้วก็เวลาต้องการเกิดเหตุที่เบรกกระทันหันเบรกฉุกเฉิน ระยะเบรกจะมั่นใจขึ้นประสิทธิภาพเบรกนะคะ จะดีขึ้นก็คือการเปลี่ยนปั๊มเบรกไปเลยนะคะ ปั๊มเบรกแดง พี่ยุทธเขาเลือกสีแดงเลยค่ะ เปลี่ยนโช้คเป็น Profender มาพร้อม sub tank ปรับความนุ่มหนึบ แปด ระดับ มีปีกนกปรับองศาหน้ายางลดปัญหาการกินหน้ายาง เป็นทรง step load สอง นิ้วมาดูจานเบรกปั๊มเบรกหลังนะคะ เป็นปั๊มเบรก Brembo สีแดง สี่ pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้าค่ะนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่านี่คือทรงโหลดหล่อๆกับทรงโหลด สอง นิ้วได้feeling การขับขี่นะคะ ที่เป็นลักษณะใกล้เคียงกับรถ เอส ยู วี ค่ะ เพราะว่าเขามี sub tank ปรับความนุ่มหนึบแปดระดับของโช้คนะคะ โช้คจะเป็นระบบการสะเทือนที่ได้ช่วงล่างนุ่มนวลเลยค่ะ ปรับความหนึบความแน่นในทุกการเข้าโค้งที่วเลนเคยรีวิวจากประสบการณ์ที่ได้ลอง test ทดสอบเวลาเปลี่ยนโช้คนะคะ คือเวลาเข้าโค้งลงหลุมคอสะพานลูกระนาดนะคะ เวลาเราเปลี่ยนโช้คไปเราบอกเลยว่า performance feeling ช่วงล่างใกล้เคียงเหมือนรถ เอส ยู วี ดีๆ นี่เองนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการจัดแต่งทรงช่วงล่างโหลด สอง นิ้วกับการจัดแต่งทรงสุลต่าน สามารถทักมาถามงบประมาณการแต่งได้ค่ะ เพราะคันนี้ เอฟ ซี คุณยุทธนะคะ เขาอัปเกรดซื้อเพิ่มเติมนะคะ ในงบประมาณที่เจ้าของรถนะคะ เลือกได้นะคะว่าต้องการจัดแต่งแบบไหนบ้างในงบประมาณเท่าไหร่วเลนจะได้เสนอรายละเอียด แล้วก็จัดเซตช่วงล่างให้หล่อๆ แบบเช่นคันนี้เลยค่ะ เราดูกันรอบคันเลยในวันนี้กับคลิปบรรยากาศสดๆ เพราะว่าคันนี้เนี่ยวเลนจะส่งมอบสัปดาห์หน้าอาทิตย์หน้าแล้ว ยังรอเพียงฟิล์มกรองแสงกันความร้อน แล้วก็ ยังมีในส่วนล้างขัดเคลือบรถเคลือบเงาเคลือบแก้วรถด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันมั่งดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ นี่วเลนพาวนดูรอบๆคันในคลิปนี้เลยนะคะปั๊มเบรกแดงโดดเด่นเลยนะคะเดี๋ยวล้างรถขัดเงาขัดสีรถเคลือบแก้วก็จะติดฟิล์มเงาวิบวับเลยมาที่ด้านท้ายค่ะเป็นสเกิร์ตท้ายวิกเตอร์นะคะประตูฝาท้ายไฟฟ้าค่ะแล้วก็มีความเป็น แอล อี ดี ไฟท้าย Signature Light ทรงเรียวยาวแบบเส้นคาดยาว แอล อี ดี ด้วยมีครอบไฟท้ายด้วยประตูฝาท้ายไฟฟ้าด้วยค่ะกล้องรอบคันเซ็นเซอร์หลังบอดี้สรีระ everest ด้านท้ายถือว่ามีความหล่อและสปอร์ตนะทุกทุกคนค่ะถ้าคิดเหมือนกันถ้าถูกใจเหมือนกันอย่ารอช้าทักมาถามกันได้เลยค่ะในโปรดีๆมีให้ตลอดเลยแล้วใกล้จะสิ้นปีแบบนี้นำรถไปท่องเที่ยวเดินทางออกทริปเรามีรถเบิกใหม่ป้ายแดงเตรียมแต่งเตรียมพร้อมส่งมอบกันนี่คือบรรยากาศที่พามาดูการทำงานกันเลยนะคะในพื้นที่ลานโรงแต่งรถที่เป็นรถเบิกใหม่นำมาจอดเตรียมส่งมอบรถนะคะทุกคันเป็นรถที่มีเจ้าของรถแล้วค่ะทันทีที่จัดไฟแนนซ์อนุมัติผลไฟแนนซ์ผ่านหรือว่าทันทีที่ต้องการตกลงเป็นซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ผ่านเราจะมีการเบิกรถใหม่มาเตรียมแต่งเตรียมส่งมอบกันเรามาดูคันนี้กันอีกบ้างดีไหมคะเพราะว่าคันนี้นะคะก็เป็นการจัดทรงแบบสุลต่านอีกค่ะเปลี่ยนล้อแม็กยางจานเบรกปั๊มเบรกเขียวค่ะและนี่คือรุ่นไทเทเนียมค่ะไทเทเนียมมีทั้งขับสองและขับสี่ค่ะนะคะก็ยังไม่ได้ติดฟิล์มกรองแสงนะคะแต่ว่าที่เห็นคือใส่ชุดแต่งแล้วแล้วก็เซ็ตช่วงล่างแล้วนะคะเป็นการเปลี่ยนล้อยางจานเบรกปั๊มเบรกเขียวค่ะก็เป็นทรงเปลี่ยนโช้คที่โหลดสองนิ้วนะคะสวัสดีค่ะพี่วรวุฒิสวัสดีค่ะสวยใช่ไหมคะวาเลนบอกเลยว่าใครออกรถกับวาเลนที่เกษตรนวมินทร์แต่งให้หล่อแต่งให้สวยแต่งให้สปอร์ตทุกคันค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะและตอนนี้เราอยู่กับรุ่นเจ็ดที่นั่ง everest ไทเทเนียมค่ะที่นี่เลยค่ะ เปลี่ยนล้อแม็กยางจานเบรกปั๊มเบรกเขียวเขียวเลมอน green lemon เขียวมะนาวสะดุดตาใส่โช้คโหลดนะคะจัดทรงโหลดนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะนี่นะคะเป็นไทเทเนียมขับสองค่ะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ everest ไทเทเนียมขับสอง หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด มีโปรโมชั่นให้มีโปรออกรถพร้อมแต่งนี่วาเลนก็เปลี่ยนกระจังหน้าติดตั้งรูปม้าสีเงินให้แบบนี้นะคะเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นวิกเตอร์เท่ๆสปอร์ตสปอร์ตเป็นวิกเตอร์รูปม้าตัวใหญ่สีเงินใส่สเกิร์ตชุดแต่งเป็นวิกเตอร์เลยนะคะนี่คือเราแต่งให้แบบนี้กันเลยค่ะเวลาที่รถแต่งออกมาแบบนี้มีความเท่มีความสปอร์ตพี่ๆไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ววันรับมอบรถเนี่ยเหมือนถ่ายรูปรับรถอ่ะได้รถที่แต่งหล่อๆไปเลยนะคะแล้วก็เรามีจัดโปรจากศูนย์จากโชว์รูมวาเลนเองจะประสานงานทีมช่างให้แต่งให้ได้ถูกใจพี่ๆอย่างเช่นคันนี้นะคะเป็น สเกิร์ตหน้าวิกเตอร์กระจังหน้าวิกเตอร์รูปม้าสีเงินม้าจริงๆจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่สีเงินสีทองสีดำสั่งพ่นสีได้ค่ะมีไฟหรี่ที่กระจังหน้าแล้วก็คิ้วล้อนะคะเป็นของวิกเตอร์ชุดแต่งที่เราแต่งพร้อมแล้วนะคะจานเบรกปั๊มเบรกเขียวค่ะโอ้โหต้องบอกว่าเขียวมะนาว green lemon ลักษณะเป็น ยี่สิบเอ็ด แซด กับปั๊มเบรก ยี่สิบเอ็ด แซด นะคะหก pot ค่ะจานเบรกและพ่น hub เป็นสีทองนะคะระยะเบรกของการเปลี่ยนเนี่ยจานเบรกปั๊มเบรกก็เพื่อให้รถคันนี้มี feeling ที่เบรกได้ประสิทธิภาพขึ้นเบรกเอาอยู่เบรกมั่นใจระยะเบรกสั้นลงเราถึงเป็นที่มาของการแต่งสุลต่านเซ็ตช่วงล่างเปลี่ยนจานเบรกปั๊มเบรกค่ะยางเป็นยาง อาร์ ที เลยดอกยางสปอร์ตมากนะคะกับลวดลายของยางดอกยาง อาร์ ที โตโยไทนะคะพร้อมกับโช้ค Profender ปีกนก Profender จัดทรงโหลดสองนิ้วค่ะ Profender ก็เป็นโช้คสำหรับ everest นะที่ไว้ใช้ในเรื่องของการแบบ feeling การขับขี่ของโช้ค Profender เนี่ยเพื่อเป็นระบบกันสะเทือนค่ะและเป็นโช้คจัดทรง step โหลดค่ะทุกท่านที่ติดตามคลิปวเลนและรับชมอยู่จะได้เห็นกันไปเลยในบรรยากาศสดๆที่วเลนรีวิวนะคะวันนี้คือทรงเปลี่ยนโช้คโหลดนะคะเป็น everest โช้คโหลดที่สองนิ้วยังไม่ได้ติดฟิล์มกรองแสงเลยค่ะรถเพิ่งเสร็จช่วงล่างมาเสร็จนะคะรถเพิ่ง reset ช่วงล่างนะคะคือเปลี่ยนล้อแม็กยางจานเบรกปั๊มเบรกเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนปีกนกนะคะเป็นปีกนก Profender โช้ค Profender พอเซ็ตช่วงล่างเสร็จแบบนี้จัดทรงโหลดสองนิ้วแบบนี้ค่ะก็เลยจะทำให้เราต้องมาแต่งอย่างอื่นต่อนะคะเราเซ็ตช่วงล่างกันให้จากศูนย์จากโชว์รูมเลยฉะนั้นพี่ๆ เอฟ ซี ถูกใจและลูกค้าอยากได้แบบคันนี้แล้วแล้วก็แคปรูปแชท inbox หรือโทรศัพท์มาสอบถามในงบประมาณที่วเลนนะคะสามารถจัดแต่งทรงสุลต่านทรงเรียกว่าที่เป็นทรงพรีเมียมทรงที่ได้ประสิทธิภาพขึ้นเหนือชั้นขึ้นใน feeling การขับขี่ที่ท้าทายและสนุกสนานขึ้นนะคะในทุกการขับขี่ที่วเลนขอรีวิวในไลฟ์สดๆในคลิปนี้ให้เห็นกันไปเลยนะคะและนี่ก็คือรอบๆคันนะคะของรุ่น everest เจ็ดที่นั่งไทเทเนียมนะคะที่บอกเลยนะคะทุกท่านค่ะว่ามีอ่าครอบไฟท้ายไฟคาดท้ายและสเกิร์ตท้ายนะคะรุ่นไทเทเนียม หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทวาเลนมีโปรโมชั่นดีๆให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ค่ะรวมถึงนะคะถ้าพี่ๆ เอฟ ซี นะคะอยากจะได้คอลเลกชันไหนถูกใจแนวทางการแต่งรถแบบไหนนะคะก็สามารถแจ้งวาเลนบอกวาเลนได้เพราะวาเลนมีหลายแนวทางหลายคอลเลกชันจะอยากเปลี่ยนจานเบรกปั๊มเบรกอยากใส่แค่โช้ค Profender หรืออยากจะเลือกปั๊มเบรกสีอะไรอยากจะเป็นทรงสุลต่านแบบดีไซน์คอลเลกชันไหนบอกกันได้เลยแต่คันนี้ยังต้องรอติดฟิล์มกรองแสงกันความร้อนค่ะทุกคนนะคะเพราะว่าบอกตรงๆเลยว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีแต่วาเลนมารีวิวให้เห็นเบื้องหลังการทำงานมาอัปเดตผลงานนะคะมาอัปเดตผลงานมาทำไลฟ์สดทำคลิปให้เจ้าของรถได้รับชมไปพร้อมๆกันด้วยว่าอ่าเป็นความไว้วางใจที่มอบโอกาสให้วาเลนได้ดูแลสั่งจองออนไลน์เข้ามาแล้วก็วาเลนก็ต้องคอยส่งรูปภาพส่งภาพบรรยากาศแล้วก็เก็บคลิปบรรยากาศคอยถ่ายไลฟ์สดให้รับชมกันว่างานขั้นตอนคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะเพราะว่าไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนพื้นที่ไหนก็มาเป็นลูกค้าออกรถกับวาเลนได้ค่ะ มีไฟแนนซ์บริการถึงที่มีส่งมอบให้ถึงที่บ้าน มีบริการขึ้นรถสไลด์ไปส่งมอบให้ถึงที่เลยค่ะ นี่คือเรียกว่าเปลี่ยนจานเบรกปั๊มเบรกกับทรงสุลต่านหล่อๆ เท่ๆ ที่ต้องบอกว่าเป็นทรงพรีเมียมทรงที่เป็นเศรษฐีหรูหรา วี ไอ พี ได้ feeling performance การขับขี่ที่สนุกและแฝงมาซึ่งประสิทธิภาพความเร็วแรงและความปลอดภัยที่ได้จากการเปลี่ยนจานเบรกปั๊มเบรกและโช้คโหลดนะคะ ได้ทรงโหลดหล่อๆ สอง นิ้วค่ะ ปั๊มเบรกเขียวสะดุดตาโดดเด่นกันแบบนี้ พี่ๆ เอฟ ซี ทักถามวเลนแคปรูปแชท inbox ได้เลยนะคะ วันนี้วเลนก็ทำให้เห็นภาพบรรยากาศหลาย ๆ คันแล้ว แล้วก็กิจกรรมตัวตนที่วเลนพาเดินเพลินๆ พูดคุยกันนะคะ ในลานโรงแต่งรถเป็นเกษตรนวมินทร์เนี่ยต้องบอกว่าเรามีโรงแต่งรถเป็นลานโรงแต่งรถที่มีทีมช่างฟอร์ดมีทีมช่างซัพพลายเออร์ร้านซัพพลายเออร์อุปกรณ์แต่งติดตั้งอุปกรณ์มาจากร้านข้างนอก เข้ามาติดให้ถึงศูนย์ถึงโชว์รูม มีวเลนประสานงานทีมช่างในฐานะที่ปรึกษาการขายที่วเลนคอยตรวจตางานดูแลงาน แล้วก็กิจกรรมตัวตนที่พาเดินดูแลรถ อัปเดตงานแต่งรถ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ที่ติดตามคลิปหรือไลฟ์สด หรือช่องวาเลนฟอร์ดฝากเป็นกำลังใจให้วาเลนด้วยนะคะ วันนี้ตัวตนของวาเลนยังไม่กลับบ้านเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านให้กำลังใจวาเลน แล้วก็อยากให้ลูกค้าที่ จะออกรถไม่ว่าจะซื้อเงินสดนะคะ หรือจะจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรมาถามวาเลนก่อนได้ มาปรึกษาวาเลนก่อนได้นะคะ ว่าอยากได้รถรุ่นไหน สเปครถ ออปชั่นรถ ฟังก์ชันรถ เทคโนโลยีความปลอดภัยของรถฟอร์ดแล้วก็อยากแต่งรถแบบไหน อยากได้คอลเลกชันรถที่หน้าตาแต่งออกมาเป็นสไตล์ไหนนะคะ เรามีหลายคอลเลกชันหรือว่าอยากทราบโปรโมชั่นนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ก็โทรเข้ามาสอบถามวาเลนได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก เก้า แปด สอง สี่ ค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก เก้า แปด สอง สี่ เบอร์วาเลนเบอร์นี้เลยค่ะวาเลนประจำอยู่ที่สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ แล้วก็เบอร์วาเลนเนี่ยสายด่วนสายตรงโทรมาสอบถามกันได้ รวมถึงนะคะ ใครอยากแชท inbox ค่ะ ให้วาเลนเสนอโปรเสนอราคารายละเอียดนะคะวาเลนก็ยินดีนำเสนอข้อมูลให้เลย วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมในคลิปสดๆบรรยากาศการทำงานของตัวตนวาเลนนะ พรุ่งนี้วาเลนจะมาไลฟ์สดมาเจอกันในคลิปอีก ฝากติดตามผลงานช่องวาเลนฟอร์ดไว้ด้วยค่ะ วาเลนวาเลนฟอร์ดฟอร์ดเกษตรนวมินทร์วันนี้ขอปิดคลิปไลฟ์สดกันที่ท้ายโชว์รูมเราอยู่กันที่โรงแต่งรถเนาะยามเย็นแบบนี้แล้วพี่ๆเดินทางกลับบ้านปลอดภัยกันนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะวาเลนจบไลฟ์ก่อนค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจวาเลนนะคะ อย่าลืมนะคะ อยากสั่งจองออกรถหรือว่าอยากได้ข้อมูลนะคะ ให้วาเลนเสนอข้อมูลให้ก่อนทักมาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะแชท inbox หรือว่าโทรมานะคะ หรือนัดหมายมาที่เกษตรนวมินทร์ก็มาหาวาเลนได้เลยค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านค่ะ